สวัสดีครับพบกับ Max Mitsubishi อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับ Mitsubishi XForce คันนี้นะครับเป็นรุ่น Ultimate X ตัวท็อปนะครับสีขาวมุก คันนี้นะครับตกแต่งพิเศษให้ลูกค้านะครับจบอยู่ในโปรโมชั่นอีกแล้วครับท่าน มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกโลโก้ที่ฝากระโปรงสำหรับรุ่น Ultimate X มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ตกแต่งเพิ่มนะครับ แต่ที่เด่นๆอยู่ด้านหน้านะครับนี่เลยนะครับ ต้องเป็นชุดแต่งสเกิร์ตทรงคาลายนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับที่สเกิร์ตด้านหน้านะครับคันนี้เนี่ยถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหน้าจะเป็นไฟ LED ด้วยนะครับ ก็คือไฟเลี้ยวด้านหน้าเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัว Ultimate X ที่ใส่ชุดแต่งทรงคาลาย รุ่นอื่นก็ใส่ได้นะครับ แถมจบอยู่ในโปรโมชั่นนะครับ ถัดมานะครับคันนี้นะครับด้านข้างเนี่ยสเกิร์ตเนี่ยเป็นไงฮะสเกิร์ตก็ลงตัวเลยนะครับ เป็นสีเทานะครับ ตัดกับสีขาวตัวรถนะครับ นี่ ลงตัวเลยนะครับที่ด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ กันสาดนะครับ เป็นกันสาดของแท้จากศูนย์นะครับ แถมให้ นี่ครับฟังเสียง โอ้โห ของแท้ศูนย์นะครับ วัสดุดี ตัวกันรอยนะครับ นี่ ของแท้ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ เราเอามือล้วงนะครับ เล็บจะได้ไม่ข่วนตัว ตรงเบ้านี้นะ จะได้ให้รถไม่เป็นรอยด้วยนะครับเราดูภายในกันนิดหนึ่ง ผมบอกเลยครับ ชุดพรม VIP 6D นะครับ ทั้งคันนะครับ แบบนี้เลยลูกค้าเลือกสีได้นะครับจะเอาสีดำได้ดำแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวจอขนาด 12.3 นิ้วนะครับ ตัวโหมดการขับขี่ 7 ได้โหมด เบรกมือไฟฟ้า เบรกออโต้โฮมีให้ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ เราดูด้านหลังกันนิดนึง นี่ เมื่อปูชุดพรมด้านหลังแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กันรอยกันฝุ่นนะครับ กันเปื้อนได้นะครับ ยกออกมาทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับ เป็นชุดพรม VIP 6D นะครับ ข้างหลังก็มีแอร์หลังให้นะครับ มีช่องชาร์จไฟ Type A Type C ให้ด้วยนะครับ เรามาดูที่ด้านท้ายกันนิดหนึ่งนะครับ สเกิร์ตด้านท้ายนี่ แบบนี้เลย คาลาย ท่อเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซ้ายขวามาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับที่สเกิร์ตอ๋อสเกิร์ตปกติสเกิร์ตจะมีแค่ไฟเบรกใช่ไหมอันนี้มีไฟเลี้ยวให้ด้วยครับ ติดตั้งไฟเลี้ยวเพิ่มให้ด้วยนะครับสำหรับทรงนี้ แต่ทรงอื่นนะครับ ลูกค้าก็ถ้าชอบสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนลายเปลี่ยนทรงได้นะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากจะออกรถ Mitsubishi กับ Max นะครับ รับไปเลยนะครับ โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% นะครับ หรือเลือกที่จะดาวน์ต่ำนะครับ เริ่มต้นที่ 100,000 บาทก็ได้นะครับ รับชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ฟรีคูปองบัตรน้ำมัน 5,000 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับมีจำกัดในการรับรถด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดต้องการรายละเอียดโทรหาแม็กได้ที่เบอร์ 097-139-4943 Mitsubishi RMA สาขารามคำแหงซอย 69 ครับ
มิตซูบิชิส่งฟรี ทั่วไทย ยังให้แก ถูกใจแสนนั้นมิสู